วันนี้มานำเสนอ เสาหัวเอ้ยบ่แม่นเสาหัวเสาเถียงนา เมตร50กับเมตรหนึ่งน้อยๆหน้า6
กำลังเขาพิมพ์ครับ
อันนี้กำลังเข้าพิมพ์
โอ้ดัดเหล็กเหล็กกับแข็งนะ
อันนี้เป็นวิธีการดัดโครงเหล็กอันนี้เอาใส่หยังมั้งครับนี่ใส่หัวมันบ่
ใส่หัวโค้งครับ
ใส่ฟังหัวมัน
ครับ
โอ้มันจะเป็นอย่างนี้คือเติมเข้าไป
ครับเพราะว่ายางโมเตลสิบ่ลอยนะครับ
เออ
เหล็กสิบ่ลอย
อันนี้ตัวนี้เป็นโค้ง150หน้า6
เมตร50
อ้าวสิดัดก็ต้องดัดหัวเด้ดัดหัวมันเพื่อจะให้มันหยัง
แรงครับ
ให้มันแข็งแรงให้มันเข้าไปในเอาเข้าไปในหัวมันมองบัวมัน
เพื่อจะได้บัวแข็งแรง
อยู่นี่ บ่ใช้วิธีตำแล้วขี้คร้าน ใส่แนวจี้เอาอย่างเดียว นี่พอดัดแล้วก็สิมันก็สิเป็นจั่งซี้ครับ ให้เข้าไปในนี่ก็สิไป แยกไปหั้นแยกไปนี่มันเกาะปูนเกาะ พิมพ์นี่ก็ทาน้ำมันไว้ ใส่น็อตเข้าไป
เปิดบาร์เดียวครับ
บาเดียว บาอันนี้แบบเสาแบบ บาเดียว
ไม่เอาขาไปหาแป้นว่างว่างเลย อันนี้กันอันนี้เป็นเสาหน่อย อันนี้4ต้นโครงการนี้4ต้นลูกค้าสั่งมาเป็นเสาแต่ที่มือนาทีหาได้ก็หาบ่ได้ก็ต้องหา อันนี้ก็สิวัดก็คือมันก็สิว่า มองไหนมันสิดัดลง ไอ้ที่ไหนก็ต้นกันเลย แบบเดียวกันเอาลง เสาหน่อยนี่เรียบร้อยเห็นบ่เป็นปาดเพื่อให้มันเข้าตามโค้งพิมพ์ อยู่นี่เขาใส่เหล็กขนาด6 มิล เป็นเหล็กบอลสอ เพราะว่าเสาสั่นเขาจำเป็นต้องใส่เหล็กใหญ่เพราะมันบ่ได้มีแห้งแต่มีอย่างไรเนาะ
แม่น
แล้วก็ตามใจสั่งครับ
ตามผู้สั่งอยากได้ขออ้อยก็ได้ แล้วแต่ ผู้สั่งอยากได้มาตรฐานหยังเราสามารถเฮ็ดให้ได้หลายแบบ
แล้วล่ะครับ
เรียบร้อย นี่ต่อไปสิจักหน่อยสิต่อไปก็สิเทเด้อครับบัดนี้
เอาไปได้เลย แค่นี้ต้องรออย่างเดียว เอาไป
อันนี้เราสิมาต้นน้อยเลยนี่ไฮไลท์เลยต้นน้อยน่ารัก
เราจะเทต้นน้อยต่อครับ
เป็นน้ำหินน้ำทรายอยู่เลยเป็นขี้มนี่เลยทรายมันเปียก
เออ แป้นเปียก
พอดีเลยเด่น
ประเด็นคือปูนถืกเข้าปากนี่มันจะเป็นหยัง
จัดโค้งให้มันพอดี
ครับ
โค้งมันต้องบ่ติดโพดหรือหยังต้องจัดให้มันพอดีหน่อย
อยู่เนี่ยขึ้นกลางของเสาพอดีครับ
ต้องอยู่กึ่งกลางใหญ่หัวเหล็กกันโพเนาะ
ครับ
โอเค
ประมาณ
รีบตัดเลย เดี๋ยวไป
ไล่ไปเรื่อย
หลังจากขั้นตอนจี้แล้ว
เย็บบัวครับ
เขาจะเฮ็ดบัวหัวได้บัดนี้ปิดฝาปั๊บเทจั่งซี้ครับ
เย็บบัวครับ
เทใส่เข้าไปแต่ว่าต้องทาปูนเสร็จตัวก่อนนี่ปูนมันเสร็จวันไหนมื้อนี้ ท้องฟ้าเราบ่เป็นใจแดดครึ้มแต่เฮ็ดงานง่าย
เปิดสักพักกันครับ
เอาไว้จักพัก เอาปูนมาแล้วครับ เทบัวต่อ เทบัวต้นเมตรหนึ่ง
ครับผม
เดือก นี่เติมจักหน่อยอันนี้บ่เต็มปานใด
ครับหนาบ่เต็มบันได
อันนี้เติมหน้าให้มันงามๆแต่งไป ห้างมือแดดเอาบ่ทันกะขั้นตอนการ เกลี่ยหน้าให้มันงามเพื่อที่จะ
ครับ
เพื่อหยังครับ
ที่แบบปาดนาครับผมเรียบ
เพื่อปานาเรียบ ไม่ใส่เกียงขัดมัน
ครับ
ค่อยๆเฮ็ดให้มันเข้ารูป
ตอนนี้
ต้องฐานเสร็จโตอีกประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมง
ครับ
นี่เริ่มเป็นเริ่มนี่ก็เริ่มเซ็ตโตหน่อยแล้วครับแต่แดดบ่ออกวันนี้ก็เลยสางหน่อย
แต่ง รูปช่วงไว้ซะก่อน
แมน ไปเข้าน้ำทา
ครับ ให้น้ำมันบก เสางามๆ
ให้น้ำมันบกให้น้ำลงไปตาราง อันนี้คือตารางนี่เฮา บ่ต้องใส่เกียงเซาะเพราะว่าเฮาใส่จี้ลงไปแล้ว อันนี้แค่เฮาโปะหนานี่ซื่อ อันนี้เป็นสูตรทางร้าน สูตรไผสูตรมัน แล้วแต่ความถนัด เพราะเฮาใส่เครื่องกระแทกลงไปแล้วเมื่อกี้ครับ ทางคุณกระเทกัน เทกันบ่แล้วเดี๋ยวมื้อหน้าสินำเสนอเสา ทางคุณกระเทผู้เดียวอยู่ เสานี่เฮ็ดสองคนเฮ็ดได้มื้อละซ้ำเฮ็ดได้
ลำบากจักหน่อยครับ ว่าสักพักก่อน
แล้วก็ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนอนเว้นอย่างเดียว มีแต่ปลา